สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับวันนี้ก็มา ต่อกระแสดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของ หลวงตาบุญชื่นครับท่านออกธุดงค์ วันนี้ทราบว่ามาถึงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกแล้ว ยังไม่จบสิ้นกันเกี่ยวกับเรื่อง หลวงตาจะก้มกราบพระอายุ ยี่สิบสอง พรรษา ผมไปเอาเรื่องราวมาจากเพจ คนที่ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เขาเอาไปลงในเพจแล้วก็ไปต่อว่า พระอาจารย์ที่ท่านบวชมา ยี่สิบสอง พรรษาอย่างเสียเสียหาย เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจของ เอ่อสาธุชนที่เป็นคนที่ศรัทธากับหลวงตาบุญชื่นเนี่ย ทำยังไงเราเป็นชาวพุทธเราจะวิพากษ์วิจารณ์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เจ้าอย่างไรให้มันเหมาะสม เพราะว่าคนที่เป็นพระเนี่ย <coughs> ใช่ว่าเจ้าห่มเหลืองเข้าไปแล้ว <coughs> จะกลายเป็นพระอรหันต์อริยบุคคลทุกคน หลวงปู่หาสุภโร แห่ง วัดไดโนเสาร์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเขาเรียกว่าหลวงปู่ไดโนเสาร์เนี่ย ท่านก็มีคนไปถามท่านว่าหลวงปู่ทำไมทุกวันนี้พระนี่ถึงมีแต่พระไม่ค่อยจะดี มากกว่าพระดีๆหลวงปู่ก็บอกว่าโยม เวลาเข้าไปเวลาเข้าไป หาทองคำเนี่ย เขาไปเอาทองคำมาจากไหนก็เอามาจากภูเขาเอามาจากดิน เวลาเขาจะเอาทองคำเขาจะไปร่อนหา ร่อนทองนะครับ เขาก็จะร่อนเศษหินเศษดินออกก็ให้มันเหลือแต่ทอง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธรรมดาแล้วมันก็ต้องมีทองแล้วก็มีดิน ทองก็อาศัยดินจึงเกิดเป็นทอง บ่มตัวฟักตัวมาเป็นทอง นะครับทองก็อาศัยอยู่กับดินมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้วพระเนี่ยจะเป็นพระอริยบุคคลในวันข้างหน้าก็ต้องอาศัยการขัดเกลาใช้เวลาในการขัดเกลา กระแสของหลวงตาบุญชื่นออกธุดงค์นี่กระตุ้นการปฏิพฤติปฏิบัติ ให้กับพระสงฆ์เจ้า หลายท่านลุกขึ้นมาเพื่อที่จะปฏิบัติตนในการออกจาริกธุดงค์ เดินทางไกลกันนะครับ ถึงแม้บางองค์จะไม่ได้ออกเดินเหมือนหลวงตาบุญชื่นก็อาจจะไปเดินจงกรมเดินธุดงค์ในวัดในวาของตนเอง กระแสดราม่าก็คือมีพระภิกษุรูปหนึ่งอายุยี่สิบสองพรรษาอายุพรรษาของท่านยี่สิบสองพรรษา จะมามาถือพวงดอกไม้นะครับจะมาคารวะหลวงตาบุญชื่นแล้วก็หลวงตาบุญชื่นท่านอายุน้อยกว่า อายุพรรษาน้อยกว่านะครับถึงแม้อายุจริงของท่านจะมากแต่ว่าอายุพรรษาน้อยกว่าท่านก็จะกราบพระอาจารย์ โดยธรรมเนียมของหลวงตาบุญชื่นเวลาจะกราบพระนะครับอายุพรรษามากกว่าท่านก็จะไม่นั่งผ้า <coughs> เพราะว่าถ้าหลวงตาไปนั่งผ้า ไปกราบลงตรงผ้าก็คล้ายกับว่าหลวงตานี่อยู่ที่สูงกว่านั่นก็คือผ้านิดเดียวนะครับท่านเป็นความละเอียดของจิตใจของท่าน ท่านก็จะไม่กราบท่านก็ไปรื้อผ้าออกจะก้มลงกราบพระอาจารย์ที่มีอายุพรรษาการมากกว่า ก็ไปเจอลอตเตอรี่ นะครับ หลวงตาก็บอกลอตเตอรี่ใครลอตเตอรี่ใคร ในสายตาของคนที่มองก็จะมองว่าลอตเตอรี่นี่เป็นของพระอาจารย์อายุยี่สิบสองพรรษา ท่านเราก็ลองคิดไตร่ตรองดูว่าพระยี่สิบสองพรรษาท่านคงไม่เดินโดเดมาแต่เพียงคนเดียว นะครับ ท่านก็ต้องมีลูกศิษย์ลูกหามาปูผ้า สีเหลืองรองเอาไว้แล้วก็เอาลอตเตอรี่ทับไว้เอาลอตเตอรี่ซ่อนเอาไว้นั่นก็คือลูกศิษย์ในยูทูบเบอร์เขาก็ชี้แจงว่าเป็นของลูกศิษย์ ของพระอาจารย์เป็นผู้เอามาไว้ไม่ใช่ของพระอาจารย์แต่ประการใด แต่ทางเพจคนที่เอามาโพสต์ก็ยังไปด่าพระอาจารย์ว่าเหยียบบวชมายี่สิบสองพรรษาไม่ได้อะไรเลยหรือ ไม่ได้ซึมซับรสพระธรรมเลยหรือ อะไรทำนองนี้นะครับอย่างเสียเสียหาย ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนี่เราจะดุด่าว่าใครโดยเฉพาะพระอาจารย์ท่านเป็น พระอาวุโสเป็นพระมหาเถระยี่สิบสองพรรษาแล้วเนี่ย ในการเจริญจิตภาวนาท่านอาจจะไม่ได้ทำมากเท่ากับหลวงตาบุญชื่นแต่ท่านก็ยังน้อมจิตน้อมกายออกมาต้อนรับ พระภิกษุที่เดินธุดงค์ผ่านวัดของท่าน ท่านก็มีจิตใจที่น้อมเอียงเข้ามาสู่การประพฤติปฏิบัติ เราดูเจตนานะครับ ส่วนลูกศิษย์เอาลอตเตอรี่มาซ่อนไว้ก็เป็นธรรมดาของปุถุชนคนอย่างเราไม่ใช่พระอรหันต์ก็อยากจะให้หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์เหยียบให้บ้างเผื่อว่าจะเหยียบเอาไว้จะได้ถูกกับเขาบ้าง นะครับ ก็เป็นความเชื่อของ ลูกศิษย์ลูกหา ถามว่าเลวร้ายมากไหมก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับบางพระบางองค์ท่านก็ถือท่านก็สวดท่านก็เสกให้ ห <coughs> ลายรูปท่านก็แจกก็มีนะครับในการทำบุญทำกุศลมีการประมูลลอตเตอรี่ในบุญผ้าป่าบุญกฐินอย่างเงี้ย ท่านก็ยังจับยังแจกกันเลยนะครับก็ยังมีให้เห็นกันอยู่ เหยียบโฉนดที่ดินเหยียบอะไรที่ดินเหยียบโฉนดที่ดินเหยียบนสสามหลวงตาบุญชื่นท่านกำหนดเอาไว้ท่านก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าจะไปเหยียบโฉนดเหยียบที่ดินโอ้คงจะแห่กันมาเยอะแยะ นะครับท่านก็ไม่ต้องไปทำกิจของสงฆ์ละ หรือไม่ก็เป็นการอวดรู้อวดปาฏิหาริย์ว่าตัวเองนี่เดินธุดงค์แค่นี้ ชาวโซเชียลก็อาจจะไปตำหนิว่าโอ้เดินธุดงค์เนี่ยมาไม่กี่ปีแค่นี้เอง ปัจจุบันนี้เป็นเกจิอาจารย์ใหญ่แล้วเหรอจะมาสวดจะมาเสกนู่นนี่นั่นแล้วเหรอ นะครับอย่างเช่นมีคนทางจังหวัดเลยเนี่ยพุทธรูปเอารูปหลวงปู่มั่นมาให้ท่านเสกท่านก็ไม่เสกท่านก้มลงกราบรูปหลวงปู่มั่นแล้วก็บอกว่าเอาไปบูชาที่วัดที่บ้านได้แล้วเนี่ยเห็นไหมท่านทำให้ดูเป็นแบบอย่างให้ดู นะครับท่านก็ไม่สวดไม่เสกแต่ว่ากราบ รูปหลวงปู่มั่นให้เห็น เพราะฉะนั้นเป็นความละเอียดของหลวงตาบุญชื่นของท่าน นะครับที่ท่านไม่ทำถามว่าท่านจะทำทำได้ไหมทำได้ถ้าอยากจะทำแต่ท่านไม่ทำเพราะว่าท่านป้องกันปัญหาเอาไว้ก่อน ถ้าสมมติว่าท่านทำเนี่ยสมมติว่าท่านทำปุ๊บเขาก็บอกโอ้ยหลวงตาบุญชื่นเหยียบแล้วนะ แล้วก็เอาไปพูดกันเอ้ยศักดิ์สิทธิ์อะไรแค่ไหนปากมนุษย์นะครับปากมนุษย์เนี่ยมันปากไม่ดีครับ สักไม่เห็นจะศักดิ์สิทธิ์เลยลอตเตอรี่ไปเหยียบแล้วไม่เห็นจะออกเลย เห็นไหมครับก็จะพูดกันอย่างนั้นเออเอาโฉนดที่ดินไปให้เหยียบแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะได้ขายเลยโฉนดที่ดินนสสามไม่เห็นจะได้ขายเลยก็จะไปพูดไปโพลธนากันในสภาพปากของมนุษย์ไม่เห็นจะศักดิ์สิทธิ์เลย นะครับเป็นซะอย่างนั้นเพราะมนุษย์มันเต็มไปด้วยโลภะโทสะโมหะ กิเลสครอบงำจิตใจอยู่ก็หวังจะไปพึ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะถ้าเหยียบโฉนดนะครับหลวงตาบุญชื่นไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้นอนผมก็จะไปให้ท่านเหยียบเหมือนกัน เผื่อว่าโฉนดของผมเนี่ยจะมีทองผุดขึ้นในที่ดินบ้าง ก็อาจหลายอย่างหลายประการจิตมนุษย์ก็ปรุงแต่งกันไปเขาเรียกสังขารและจิต สังขารคือการปรุงแต่งจิตสังขารและจิตคือปรุงแต่งจิต สังขารกายสังขารก็คือเนี่ย เนี่ยที่เราเห็นอยู่นี่คือเรียกว่ากายสังขารแต่จิตสังขารก็คือมันปรุงแต่งไปต่างๆนานาหวังพึ่งหวังพาสิ่งภายนอกหวังพึ่งหวังพาบุญญาบารมีของหลวงตาก็จะมีเยอะแยะหลวงปู่คุณปริสุทธโธเนี่ย ขนาดท่านเป่าโฉนดดีนะ ไม่อยู่หรอกครับไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนหรอกเป่าโฉนดเหยียบโฉนดนี่เอาคนเข้าไปเยอะแยะ ครูบาอาจารย์หลายรูปก็เอาเขาก็เอาโฉนดไปให้เป่าไปให้เสกไปให้ ไปให้อธิษฐานจิตให้ ได้ขายบ้างไม่ได้ขายบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนแล้วก็โอกาสแล้วก็เงินของคนที่คนเขาซื้อ ก็เป็นห่วงมาพูดวันนี้ด้วยความเป็นห่วงว่าเราเนี่ยจะไปพูดละเมิดครูบาอาจารย์ที่ท่านครองผ้ากาสาวพัสในขณะที่พวกเราเนี่ย ก็ยังนอนอยู่บ้านกอดผัวกอดเมียกอดลูกกินเหล้าเมาสุรา เล่นการพนันกันอยู่เนี่ย นะครับเราบางอาจเอื้อมไป ใช้คำไม่เหมาะสมใช้คำหยาบไป วิพากษ์วิจารณ์ครูบาอาจารย์ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นพระจะเป็นฆราวาสทุกคนย่อมผิดพลาดกันได้ แต่เมื่อผิดพลาดแล้ว นะครับในขณะที่เขาออกคลิปมาหลวงตาไม่ก้มลงกราบหลวงตาเดินหนี อย่างนี้ ท่านก็อับอายพอสมควรแล้วแล้วก็ได้สติพอสมควรในการที่จะไปทำอะไรแล้วก็ไปตักไปเตือนลูกศิษย์อาจจะโดนว่าพอสมควร นะครับ หรืออาจจะไม่โดนว่าท่านท่านท่านเมตตาลูกศิษย์เขาบอกว่าไม่เป็นไรสิอย่าทำนะเห็นไหมครูบาอาจารย์อับอายขายหน้าต่อหน้าธารกำนันครูบาอาจารย์ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วบ้านทั่วเมืองว่าเราเป็นใครก็ไปสืบไปรู้ ยิ่งวัดปัจจุบันนี้พวกทัวร์นี่ฟังไม่ชัดฟังเรื่องไม่จบ ไม่ดูต่อเลยเห็นหลวงตาไม่กราบเห็นหลวงตาเดินหนี นะครับก็ทัวร์เขาเรียกว่าทัวร์ลงไปดุด่าว่ากล่าวทั้งๆที่ยูทูบเบอร์เขาเอาก็เขาก็อธิบายไว้แล้วว่า ลอตเตอรี่ไม่ใช่ของพระอาจารย์เป็นของลูกศิษย์ หลายคนก็ไปพูดถึงเรื่องของ ผ้าเหลืองว่าพระเอาผ้าเหลืองให้หลวงตาเหยียบมันเหมาะสมหรือไม่ คนที่เขารู้เขาบอกว่าเหยียบได้เพราะว่าเป็นเป็นเศษผ้าหรืออะไรก็ไม่รู้ นะครับเหยียบได้ไม่ใช่ผ้าที่ใช้ห่มไม่ใช่ผ้าที่เป็นผ้าที่สละออกมาแล้ว ในพุทธกาลก็มีถึงขั้นเอาไปทำ เอ่อเอาไปมุงหลังคา แล้วก็เอาไปตำใส่ดินแล้วก็เอาไปก่อทำบ้านทำห้องไปกั้นเป็นผนังก็มี นะครับก็เป็นการใช้ผ้าอย่างคุ้มค่านี่ก็อันหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเหยียบได้หรือไม่ได้นะครับก็เห็นผ้าสีเหลืองอยู่ตามวัดตามวาเนี่ยหลายวัดก็เป็นผ้าเช็ดเท้าก็มี นะครับก็เป็นการใช้ผ้าถือว่าเป็นผ้าที่สละสลัดออกแล้วไม่ใช่ผ้าครองปัจจุบัน ถ้าเราใช้ผ้าที่ท่านครองอยู่อธิษฐานจิตใช้อยู่แล้วไปทำเนี่ยมันไม่ได้แต่เป็นผ้าที่สลัดออกแล้วก็เป็นเศษผ้าชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นผ้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีเอ่อเราเชื่อว่าท่านมีวาระจิตอันสูงส่ง เขาก็เก็บไว้สักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นอังสะ สังฆาติผ้าจีวรผ้าสบงเขาก็เก็บกันไว้หมดนะหลวงปู่หลวงตาที่ท่านมีชื่อเสียงมีอายุพรรษาการมากๆเราเชื่อในบุญคุณของท่าน แล้วเราก็เก็บเอาไว้แต่นี่ก็เป็นผ้าหนึ่งนะครับ นี่ไงครับข้อความครับ บวชมายี่สิบสองพรรษาช่วยอะไรได้บ้าง หลวงตาไม่กราบแล้วแอบซ่อนลอตเตอรี่ไว้ในผ้าเหลืองกรรมจริงๆแม้ไม่มีลอตเตอรี่ท่านก็ไม่เหยียบหรอกผ้าเหลือง ไม่รู้จะจริงหรือเปล่าไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับไม่รู้จะพูดรู้จริงหรือเปล่าถึงเอามาพูด ถ้ารู้ นะครับแล้วชี้เขาเรียกว่ารู้แล้วชี้ รู้แล้วชี้ทางคนหลงทางบอกว่าทางไปทางทางนี้เราก็ชี้ ถ้าไม่รู้แล้วชี้ สำคัญนะครับถ้าไม่รู้แล้วชี้เขาเรียกว่าไม่รู้ไม่ชี้ก็ยังไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่รู้แล้วชี้เขาเรียกว่าไม่รู้แล้วเอามาพูดรู้ไว้หมดแล้วเอามาพูดเนี่ยมันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวของตัวเราเอง ผมก็ไม่ได้ตำหนิมากหรอกแต่บอกว่าให้เรารู้จักแก้ไข นะครับในสิ่งที่เราทำไปผิดไปพลาดไปแล้วก็เอามาแก้ไข อย่าได้ไปปรามาสครูบาอาจารย์เพราะว่าการปรามาสพระสงฆ์เจ้านะครับถึงแม้ท่านจะไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล จะไม่ได้เป็นโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันตาอย่างที่เราเข้าใจ แต่ท่านก็มีความพยายามที่จะขัดเกลาจิตใจของตนเองจึงได้ไปบวชในพระศาสนา เมื่อหลวงตาธุดงค์ผ่านมาท่านก็ยังมีจิตนอบน้อมที่จะมาเคารพบูชาถือพวงมาลัยมากราบมาคารวะหลวงตา ซึ่งเป็น จิตที่น้อมเอียงเข้ามาเพื่อคารวะตั้งแต่ท่านเดินมาจากวัด แล้วก็มาหลวงตาก็รับพรรษาแล้วพรรษาน้อยกว่าหลวงตาก็ก้มกราบ นะครับเป็นการคารวะกันเขาเรียกว่าคารวะธรรม ระหว่างพระต่อพระคารวะกัน นะครับ เราก็ให้ผมก็ให้กำลังใจ ท่านพระอาจารย์ยี่สิบสองพรรษารูปนี้ ว่า ปฏิบัติธรรมต่อไปเถิดอย่าได้ไปใส่ใจกับเสียงนกเสียงกาเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของญาติโยม ผู้เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาราคะอวิชชาสักวันหนึ่งพระอาจารย์ก็โดนขัดเกลาในเรื่องนี้ก็จะเป็นผู้ที่ระมัดระวัง อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ไม่ให้ทำแบบนี้อีกและจะเสียชื่อ ของพระอาจารย์อีกนะครับ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดประสบการณ์ จะสอนให้พวกเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น พระอาจารย์อาจจะเสียชื่อเสียหน้าโดนวิพากษ์วิจารณ์ในวันนี้แต่วันข้างหน้าพระอาจารย์ก็จะยืนตระหง่าน หิน เหล็กที่โดนทุบโดนตีย่อมเป็นมีดที่คม ที่กล้า เราโดนทุบโดนตีโดนวิพากษ์วิจารณ์จากญาติโยมสักวันหนึ่งก็จะเป็นผู้ที่กล้าหาญองอาจในพระธรรมวินัย ผมขอให้กำลังใจครับ ควรไม่ควรประการใดหวังว่าได้รับการอภัยจากท่านผู้โพสต์แล้วก็พระอาจารย์ กายเยนวาจายวเกตสวา พุทเทกุกมังปะกตังมะยัง กายเยนวาจายวเกตสวาธัมเมกุกมังปะกตังมะยัง สังเคกุกมังปะกตังสังเคกายเยนวาจายวเกตสวาสังเคกุกมังปะกตังมะยังสังโฆปฏิกันหาตุอจันตังกลันเตสังวุตุสังเค กรรมชั่วใดที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไปแล้วด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ด้วยกายก็ดีวาจาก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลังทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจขอหลวงครูบาอาจารย์อย่าได้ถือโทษโปรดอโหสิกรรม ขอท่านผู้โพสต์ก็ได้อย่าถือโทษโปรดอโหสิกรรมเพื่อการสำรวมระวังในการต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้โปรดเป็นผู้ที่มีอายุวรรณสุขภละ กระผมขอยกเอาคำอวยพรของหลวงปู่ท่อนยานทโร ท่านได้กล่าวไว้ว่า กินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่ขึ้นเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ทุพว่างใช่ยมังคลัง เงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินทงให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงมั่งมีสีสุขทุกท่านสวัสดีครับ